สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานกันสักหน่อย เมื่อวานเนี่ยเราได้พูดถึงประเทศที่ใช้รถถังตระกูล M1 เอบรามส์ ว่ามีใครที่นอกจากกองทัพสหรัฐเนี่ยใช้งานมันบ้าง ก็มีคนสนใจนะครับผมอยากให้ผมทำเรื่องราวหนึ่งต่อเกี่ยวกับการอัปเกรดรถถัง เอบรามส์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เกือบจะถูกพัฒนาออกมา แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกทางทัพสหรัฐยกเลิกโครงการนี้ มันคือการอัปเกรด SEPv4 นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ารถถังตระกูล M1 จะไม่ได้ไปต่อแล้ว เดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามารับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมรถถังตระกูล M1 เอบรามส์ เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถถังหลักที่กองทัพอเมริกายังคงใช้งานกันมาอยู่ ซึ่งรถถังตระกูล เอบรามส์ นี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกออกแบบสร้างและถูกใช้งานมาตั้งแต่ปี 1980 จนเวลาผ่านมาเนี่ยนะครับผมในปี 2025 นี้เนี่ยกองทัพสหรัฐเนี่ยก็ยังคงเอารถถังตระกูล M1 เป็นรากฐานของรถถังหลักที่ใช้งานกันอยู่ แต่แน่นอนว่าเทคโนโลยีที่กินเวลาผ่านมา 40 ปีแล้วเนี่ยมันก็ต้องถูกอัปเกรดให้ทันสมัยให้เข้ากับเทคโนโลยีทางการทหารในยุคสมัยใหม่ รถถังตระกูล M1 เอบรามส์ ของทัพสหรัฐที่ใช้อยู่ปัจจุบันที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยนะครับมันคือรถถัง M1A2 ที่ได้รับการอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน3 นะครับผมหรือ M1A2 SEPv3 หรือชื่อเรียกเก่าของมันเนี่ยคือ M1A2C นั่นเองนะครับไอ้คำว่า SEPv3 มันย่อมาจาก System Enhancement Package เวอร์ชัน3 นะครับผมหรือเวอร์ชัน3 อธิบายง่ายๆเนี่ยมันก็คือชุดของแต่งเนี่ยแหละที่เอาไว้อัปเกรดรถถังรุ่น M1A2 ซึ่งผมขอเรียกง่ายๆว่าของแต่งเวอร์ชัน3 แล้วกันนะครับไอ้ของแต่งเวอร์ชัน3 นี้เนี่ยมันถูกเอาเข้ามาใช้อัปเกรดรถถัง Abrams นะครับผมในช่วงปลายปี 2017 เป็นครั้งแรก ซึ่งไอการอัปเกรดนั้นเนี่ยก็มีหลายอย่างที่สำคัญยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าและ power supply ที่เอาไว้ใช้งานนะครับผมในระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ระบบ network และสื่อสาร มีการติดตั้งระบบ JTRS นะครับผมหรือ Joint Tactical Radio System เพื่อไว้ใช้งานนะครับผมในการรบรูปแบบของ BCT หรือ Brigade Combat Team ที่เป็นการจัดกำลังรบรูปแบบใหม่ที่สหรัฐใช้งานอยู่ การเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกัน และเอาตัวรอดในสนามรบนะครับผมเกราะที่หนาขึ้น เพิ่มการป้องกันระเบิดแสวงเครื่อง และมีการติดตั้งนะครับผมระบบ APS อย่าง Trophy อันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์หลักของการอัปเกรดเวอร์ชัน3 นี่เลย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับผมที่ถูกอัปเกรดมาในแพ็กเกจนั้น ซึ่งพอปี 2017 ที่เจ้า SEPv3 เนี่ยถูกเอามาใช้ปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าในตอนนั้นเนี่ยกองทัพบกสหรัฐก็ไม่รีรอ วางแผนสำหรับการอัปเกรดชุดต่อไปในทันที เพราะในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมคู่แข่งของสหรัฐอย่างจีนและรัสเซียเนี่ยก็ได้ออกมาโชว์เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง prototype ของ T-14 Armata ก็ได้ถูกเปิดเผยสู่สายตาสาธารณชน และถ้าพูดถึงคอนเซปต์เทคโนโลยีของ T-14 เนี่ยก็เรียกว่ามีความทันสมัยเป็นอย่างมากเลย ซึ่งก็ได้มีการวิเคราะห์กันนะครับผมเขาคิดว่าไอ้แพ็กเกจ SEPv3 แพ็กเกจเวอร์ชัน3เนี่ยภายในปี 2040 เทคโนโลยีของมันเนี่ยจะล้าสมัยนะครับผมเมื่อเทียบกับรถถังของรัสเซียและจีนที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง SEPv4 เนี่ยนะครับผมหรือการอัปเกรดแพ็กเกจเวอร์ชัน4เนี่ยเลยได้ถูกเสนอขึ้นเพื่อเอาไว้ใช้อัปเกรดรถถังเอบรามส์แบบต่อเนื่องต่อกันเลย ซึ่งตามแผนแล้วเนี่ยนะครับชุดอัปเกรดเวอร์ชันที่ 4 SEPv4 เนี่ยจะต้องถูกเข้ามาเริ่มต้นใช้งานได้เนี่ยในปี 2025 ก็คือปีนี้เนี่ยแหละ ซึ่งก่อนที่เราจะมาดูชะตากรรมของเจ้า SEPv4 เนี่ยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าการอัปเกรด SEPv4 เนี่ยมันจะเพิ่มขีดความสามารถศักยภาพในด้านไหนบ้าง มีอะไรที่จะถูกอัปเกรดบ้างนะครับ การอัปเกรด SEPv4 เนี่ย requirement ง่ายๆ ก็คือการทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของรถถัง Abrams เนี่ยมันทันสมัยมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีด้านต่างๆ ที่ใหม่ขึ้น โดยเน้นไปที่ 2 เรื่องนั่นก็คือ เรื่องของ lethality หรือขีดความสามารถในการจัดการกับเป้าหมาย และ situation awareness หรือการเพิ่มขีดความสามารถในการรับรู้เหตุการณ์และสภาพแวดล้อมนอกตัวรถถังนั่นเอง โดยถ้าเกิดเราพูดถึงฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะมีการอัปเกรดอะไรบ้างอย่างแรกเลย จะมีการนะครับผมใช้ Third Generation FLIR นะครับผมหรือกล้อง Forward Looking Infrared Generation ที่ 3 หรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือกล้องตรวจจับความร้อนที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับผมทำให้สามารถมองเห็นเป้าหมายตรวจจับความร้อนได้ในระยะทางที่ไกลมากกว่าเดิมเยอะ ที่จะถูกติดตั้งมานะครับผมทั้งกล้องมองของพลปืนและกล้องมองของผบ.รถ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดระบบ LRF หรือ Laser Range Finder ตัววัดระยะด้วยเลเซอร์ ซึ่งก็ทำให้การโจมตีเนี่ยแม่นยำมากขึ้น มีการนะครับผมอัปเกรดระบบ Digital Ammunition Data Link ซึ่งเป็นระบบควบคุมการยิงที่สามารถสื่อสารตั้งโปรแกรม ส่งข้อมูลนะครับผมใช้งานควบคู่กับกระสุนประเภท M1147 AMP หรือ Advanced Multi Purpose Round ซึ่งก็เป็นกระสุนอัจฉริยะ นอกจากนี้มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ Meteorological ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะครับผมแบบเรียลไทม์เช่นความชื้น ลมฟ้าอากาศ เพื่อทำให้สามารถนะครับผมปรับการยิงให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดนะครับผมระบบ LWR หรือ Laser Warning System ก็คือจะเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับผมถ้าเกิดมีการล็อกเป้าหมายด้วยเลเซอร์จากข้าศึก มีการติดตั้งระบบ Diagnose ที่จะวิเคราะห์ความเสียหายของตัวรถถังหากถูกโจมตีหรือเกิดชำรุดได้ มีระบบ ITMS ที่สามารถจัดการกับความร้อนในตัวรถตัวเครื่องให้ลดลงนะครับผมเพื่อป้องกันการล็อกเป้าหมาย จากอาวุธพวกจรวดนำวิถีด้วยความร้อนได้ด้วย นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีการอัปเกรดระบบสื่อสาร และระบบ Data Sharing อื่นๆ โอ้โห ฟังดูแล้วเนี่ยก็ดูเป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆเลยนะครับ ถ้ามันถูกสร้างและถูกเอามาใช้งานจริงๆ ในปี 2025 นี้เนี่ยมันก็คงเป็นรถถังนะครับผมที่มีขีดความสามารถประสิทธิภาพฟีเจอร์ครบครันที่สุดในโลกเลยแหละแต่แทนที่มันจะได้มาเฉิดฉายเนี่ยนะครับผมกลับถูกคุมกำเนิดซะงั้น เพราะในปี 2023 เนี่ยทางทัพสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการยกเลิก โครงการนี้ไปหลังจากที่มันเนี่ยถูกวิจัยถูกพัฒนามากว่า 6 ปี ซึ่งเหตุผลที่เลิกเนี่ยเพราะอะไรกัน จากการวิเคราะห์ของเว็บไซต์ The National เนี่ยเขายกการวิเคราะห์มา 3 เหตุผลนะครับผมนั่นก็คือ 1 เรื่องของน้ำหนักที่มากเกินครับเขาบอกว่าถ้าเกิดโปรเจกต์ SEPv4 เนี่ยมันถูกสร้างออกมาสำเร็จ และฟีเจอร์ต่างๆที่เราพูดเนี่ยถูกเอามาใส่ในรถถัง Abrams มันจะกลายเป็นรถถังที่มีน้ำหนักมากถึง 80 กว่าตันนะครับ ตอนนี้เนี่ย Abrams SEPv3 เนี่ยนะครับผมก็น้ำหนักปาเข้าไป 75 ตันแล้ว ถ้า SEPv4 สำเร็จเนี่ยอาจจะบวกเข้าไปอีก 5-6 ตันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าหนักเกินไป มันจะส่งผลในเรื่องของ mobility นะครับผมการเคลื่อนที่ของรถถังและรวมไปถึงปัญหาในเรื่องของการส่งกำลังบำรุง คือก็ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องน้ำหนักของ SEPv3 เนี่ยก็เป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่มันถูกใช้งานแล้วเหมือนกัน ก็เรียกว่าน้ำหนักเกินมาตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วพอเวอร์ชันนี้เนี่ยพอเลยนะครับผมหนักเกินไป เรื่องที่ 2 มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีครับเขาบอกว่า SEPv4 เนี่ยถ้ามันถูกสร้างออกมาได้สำเร็จ และถูกใช้เนี่ยภายในปี 2025 หรือ 2030 เนี่ยมันจะเป็นเจ้าแห่งสมรภูมิ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดหลังจากปี 2040 แล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่ทางจีนเนี่ยนะครับผมจะพัฒนารถถังที่เรียกได้ว่าเป็นอีก generation หนึ่งเป็นอีกยุคหนึ่งเพราะตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะถูกอัปเกรดยังไงมาเนี่ยนะครับผม M1A2 ก็ยังจัดว่าเป็นรถถัง generation ที่ 4 อยู่ ซึ่งมันเนี่ยมีข้อจำกัดในการพัฒนาต่อยอดต่อไป เพราะมันเนี่ยไม่มีความเป็น modularity หรือการที่จะสามารถอัปเกรดชิ้นส่วนต่างๆ แบบคล่องตัวได้ เพราะมันยังคงต้องใช้ชิ้นส่วนที่เป็นพื้นฐานนะครับผมโครงของ M1A2 อยู่ นั่นนี่สร้างข้อจำกัดอย่างมากเลยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดปืนให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น หรืออยากจะเปลี่ยนนะครับผมป้อมอยากจะเปลี่ยนโครงอะไรต่างๆเนี่ยมันทำไม่ได้เลย ยิ่งทำเนี่ยน้ำหนักก็จะยิ่งมากไปกว่าเดิม เลยมาถึงเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ เพราะเขารู้ว่าการอัปเกรด SEPv4 เนี่ยมันจะสร้างน้ำหนักที่มากขนาดนี้ เขาเลยมอบหมายนะครับผมให้ General Dynamics ผู้ที่รับผิดชอบโครงการ SEPv4 เนี่ยเปลี่ยนและไม่ต้องอัปเกรด M1A2 และไปสร้างรถถังคันใหม่ออกมาเลยดีกว่า นั่นก็คือโครงการของการพัฒนาเจ้า M1E3 นั่นเองนะครับ มันคือ M1 Abrams โฉมใหม่ที่ไม่ได้ใช้โครงสร้างของ M1A1 หรือ A2 เป็นการสร้างใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของการสร้าง M1E3 เนี่ย มันก็คือการเอาเทคโนโลยีทั้งหมดของ SEPv3 SEPv4 ที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ย มารวมกันนะครับผมอยู่ในรถถังคันใหม่นี้ แต่ต้องมีน้ำหนักที่น้อยลงไป ซึ่งก็ประจวบเหมาะมากๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามีการฮั้วเตี๊ยมกันไว้หรือเปล่า เพราะทางบริษัท General Dynamics เขาก็บอกว่าเอ้า เราเนี่ยแอบซุ่มพัฒนารถถังคันหนึ่งอยู่พอดีเลย มันคือ Abrams X นั่นเองนะครับ Abrams X เนี่ยเป็นรถถังรุ่นต้นแบบเป็นเทคโนโลยี Demonstrator นะครับผมที่ทาง General Dynamics เนี่ยเขาสร้างขึ้นมา เพื่อเตรียมไว้ขายให้กับกองทัพสหรัฐเนี่ยแหละ มันเป็นรถถังแห่งอนาคตนะครับผมที่เรียกได้ว่ารวมฟีเจอร์ทุกอย่างที่กองทัพสหรัฐต้องการใน SEPv4 ไว้ข้างใน นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักที่เบา มีปืนขนาด 30 มิลลิเมตรติดตั้งมาอีก และก็สามารถใช้งานกับโดรนได้ โอ้โห ต่างๆ นานามากมาย เขาก็ว่ากันว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่สูงมากเลยนะครับผมที่กองทัพสหรัฐเนี่ยจะตัดสินใจ เอารถถัง Abrams X เนี่ยใช้งานเป็นรากฐานในการต่อยอด หรืออาจจะใช้ Abrams X คันนี้เลยเนี่ยเพื่อกลายมาเป็น M1E3 ที่พวกเขาวางแผนไว้นั่นเองนะครับ เพราะจากที่ดูๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีผู้แข่งขันเจ้าอื่นแล้วนะครับผมที่จะผลิต MBT รถถังหลัก Generation ที่ 5 ที่เป็นสัญชาติอเมริกันนะครับผมจะมาสู้กับ General Dynamics เจ้าใหญ่เจ้าเดิมที่ผลิตรถถังให้กับสหรัฐมาหลายต่อหลายสิบปี ก็น่าจะหนีไม่พ้นเจ้า Abrams X เนี่ยแหละครับทุกคน ก็นี่เลยครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเกรด SEPv4 ที่ไม่ได้ไปต่อ เพราะทัพสหรัฐเนี่ยเลือกที่จะไปสร้างรถถัง Abrams นะครับผมโฉมใหม่เลย อย่างเจ้า M1E3 นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจในเรื่องราวของข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีทางการทหารต่างๆ ก็สามารถไปติดตามกันได้ในช่องใหม่ของผมนั่นก็คือ The Armory Thailand ในช่องใหม่เนี่ยจะเน้นพูดถึงเรื่องของอาวุธ นวัตกรรมใหม่ๆของกองทัพทั่วโลก ในเรื่องของการจัดซื้อการอัปเกรดยุทโธปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถถังยานเกราะปืนใหญ่ปืนเล็ก เครื่องบินเรือรบต่างๆเนี่ยจะรวมอยู่ในช่องนั้นหมดเลย ใครสายนี้เนี่ยนะครับผมก็ไปติดตามกันไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง อย่าลืมไปกดติดตามช่อง The Armory Thailand กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ